เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับพร้อมสิ่งปลูกสร้างเลยมีบ้านแล้วก็มีอาคารอเนกประสงค์ พื้นที่กว้างขวางถึง2ไร่เลยนะครับพื้นที่2ไร่ ทำประโยชน์ได้เยอะครับปลูกผักทำสวนผลไม้ทำฟาร์มปศุสัตว์ก็เหมาะครับมีพื้นที่เยอะก็ได้เปรียบนะครับ พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างด้วย ตอนนี้กำลังราคาโปรโมชั่นเลยนะครับลดราคาจาก 2.7 ล้านนะครับเหลือเพียง 2.3 ล้านเท่านั้นเองคุ้มๆครับพื้นที่2ไร่ พร้อมบ้านหลังใหญ่ๆ กับอาคารอเนกประสงค์อีก1หลัง มีกำแพงคอนกรีตล้อมรอบครับกึ่งราวเหล็ก ภายในบ้านสวยสะอาดอยู่เลยครับสามารถปัดกวาดเขาอยู่เลยสภาพใหม่ครับสภาพใหม่เลยทีเดียวครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรมไม่เก่าครับ ตัวที่ดินก็มีผลไม้ยืนต้นแล้วนะครับหลากหลายชนิดเลย มี3ห้องนอนครับตัวบ้าน3ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องครัว1ห้องน้ำห้องครัวใหญ่มากครับเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีครบ ประตูออกด้านหลังมีครบครับเหล็กดัดพร้อม แล้วก็มีอาคารโรงจอดรถกับอาคารเก็บของครับ1หลังอยู่โซนเดียวกับสำนักงานบริหารส่วนตำบลสูงเนินครับไม่ไกลแหล่งความเจริญไม่ไกลเมืองครับถนนคอนกรีตรถสวนกันได้สบาย มีไฟส่องสว่างหน้าที่ดินให้ด้วยไฟทางหลวง ห่างจากถนนมิตรภาพเข้ามาแค่3กิโลเมตรเท่านั้นเอง คุ้มๆครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมีมาให้เลือกซื้อกันประจำท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ แปลงนี้อยู่โคราชนะครับตำบลสูงเนิน สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ